สามพันห้าลูกโอเคครับสู้อยู่แล้ว ไม่ไปไหนทีมงานบ้านหนองว่าใจใหญ่ วันนี้ผ่านตลอด เอามียักษ์สี่หาร้อยมาลูก เอายักษ์สี่หาร้อยก็ได้ ไม่มีนะ ทางฝั่งน้ำเงิน ไปกันสองยกครับถ้างั้นนะฮะ
แสนเชิงกับยอดฉัตร
ตีหนึ่งล่ะ
แล้วก็จะเป็น เพชรบ้านใหม่กับนนปอแดง และมาเกิดผลกับน้องฟิล์ม ออโต้เล็กกรเดชปิดท้ายรายการที่ประจันแดง เพชรตะวันนะครับ ตามรายการทางโปรโมเตอร์ประกบมวยมานะครับ คู่นี้สามยกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินมีมา หนึ่งพันสองร้อย บาทเชียงรุ้งเอามา หนึ่งพันสองร้อย ครับ พันพันสี่เอาไปอีกร้อยนึงเป็นพันห้าร้อย เออเสียยี่ห้อ เอามาพันห้าครับ สามยกครับ พันห้าครับ หลังจากคู่นี้ก็จะกลับไปเพชรบ้านใหม่ กับนนโปแดงนะครับแล้วก็จะมาคู่ เอกครับเกิดผลกับน้องฟิล์ม และก็ออโต้เล็กกรเดชปิดท้ายรายการพระจันทร์แดงเพชรตะวันนะครับวันนี้ครับ คู่นี้สามยก เหลืออยู่ประมาณห้าคู่ครับ เหลือมวยอยู่ประมาณ ห้าคู่ กับคู่นี้ครับ คู่นี้สามยกครับถามโฆษกเลยครับไม่ต้องไปถามพี่เลี้ยงครับ สามยกครับมาเชียงลุกพันห้า เชียงลุกจะปล่อยมวยแล้วนะครับ เดี๋ยวพันมาวางแป๊บเดียวแป๊บเดียวคุณเชียงลุกเอามาพันห้าครับ เลยครับ ไปกับสามพันครับ ไปกับสามพันครับ สามยกครับ หลังจากคู่นี้ ก็จะไปเพชรบ้านใหม่กับนมโปแดงแล้วก็จะมาคู่เอกครับเกิดผลกับน้องฟิล์ม วันที่ยี่สิบเก้าอยู่หนองด่านนะครับวุฒิ ไปตั้งแต่หัวค่ำหน่อยเดี๋ยวจะไปกับเราที่หน่วย สิบเก้านาฬิกาชกเลยครับ ยี่สิบเก้าพบกับโฆษกสองท่านนี้นะครับเอาที่หน่วยกับสิงห์เจ้าโบเป็นการันตีให้กับทีมงานของวุฒิเมืองเลย นะครับ คู่นี้สามพันครับ สามยก ทำได้ทำเลย ตีได้ตีเลย ความเหนียวออกอาวุธครับ ความเหนียวกับกระทุ้งเข่าไป ตามฉบับของลูกนเรศวรตามฉบับของ ของศิษย์เชียงลุกไป คู่ต่อไปนี่ นมปอแดงมีมาวาง สองพัน บาทนะครับ ให้เพชรวันใหม่เก็บมา สองพัน บาทในคู่ต่อไปครับ นมปอแดงเสียชัยไดนาโมเนี่ยมีมาวาง สองพัน เพชรบ้านใหม่เอามาเพิ่มด้วยเอาเอามาวาง สองพัน นะครับ ป้าเหนียวแทงครับ ป้าเหนียวแทง แทงได้แทงเลย กรรมการมงคลเสริงบอกแยก อ้าวโดนทีบหงายท้องลงไป เสียรังวัดมา มา มา เอา ป้าเหนียวแทง โอ้ เขาเจอเขาเขาล้วนๆอย่างอื่นไม่เป็นเลย เอาเขา กำนันสมพลบอก แยก มา แดงแสนเชิงแล้วมันยอดฉัตร แสนเชิง หมดยก แรกต่อไปเป็นยกที่สองเลยอีกสองยกนะครับ แม่เริ่มมี เลือดกระซิบกระซิบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันยังไม่มียังไม่มี มวยสร้างลูกนเรศวรได้ทุนสร้างจาก วันลุมพินีมาเนี่ยโอ้นักมวยเยอะครับ อีกสี่ห้าปีนี่เข้าเมืองกรุงเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยครับ
เยอะบ่ เยอะอีกแล้ว กูมาขอให้กู เยอะอีกแล้วเดี๋ยวนี้กูก็หักเงินเดือนอยู่นี่
หลังจากคู่นี้ จะกลับไปที่ เพชรบ้านใหม่ หัวมณีวันหัวเยอะแยะต่อยแต่หัวค่ำครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรา คู่มวยขึ้นเลย ต้องแล้ว ออกอาวุธ ทุบไปกระทุ้งได้กระทุ้งไปครับ กรรมการบอก แยกชกใหม่ มา เลือดใจขึ้นมาครับ ห้าสิบกว่ากิโล เอาเจอเข่าครับ คู่นี้สามยกนะแสนเชิงแดง น้ำเงินนี่ ยอดฉัตร แสนเชิงกระทุ้งเข่าขวากระทุ้งเข่าซ้ายยอดฉัตรบังแล้วโต้ ไปจับที่ สามพัน บาทครับ ที่ ที่ เข้าขวาเข้าซ้าย เข้าซ้ายอีกทีหนึ่ง กรรมการไอเสียวชนะครับถูกต้องเลยครับ ต้องยอมครับกรรมการจับแพ้นี่อย่าไปโวยวายนะครับมวยสู้ไม่ได้ นะครับเบอร์มวยแตกต่างกันก็ต้องยอมไป แล้วก็ขอโทษขอโพยยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจสำหรับคนแพ้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคู่ต่อไปครับ